สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับคลิปลดน้ำหนักพิมจะ มาทำเป็น vlog ละกันลดน้ำหนักลดพุงง่ายๆนะคะ ภายใน 3 วัน 5 วัน 7 วัน ไม่มั่นใจอีกแล้ว ก็คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเน้นพุงโดยเฉพาะเลยละกัน เพราะว่าพิมไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพุงไปเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าปกติพิมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีพุงนะคะ แต่ว่าจะมีตอนที่แบบกินเยอะๆอะช่วงก่อนหน้าเมนมาช่วงเมนมาที่แบบกินเยอะๆแล้วเราถ่ายไม่ค่อยออกอะมันก็จะรู้สึกแบบแน่นๆหนักๆแล้วพุงมันก็จะยื่นๆย้วยๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะพิมก็เพิ่งไปชั่งน้ำหนักมา พิมน้ำหนัก 47 เริ่มต้นคลิปนะ 47 กิโลกรัมนะคะ เป้าหมายของคลิปนี้นะคะ ก็คือเราจะมาลดน้ำหนักแล้วก็ลดพุงเน้นตรงนี้เลยนะคะ เคล็ดลับของพิมที่พิมจะทำนะคะ แล้วพิมก็คิดว่ามันน่าจะ work นะคะ คือ 1 พิมจะกินคลีนอีกแล้ว เราได้สั่งอาหารคลีนเป็นกล่องๆมาตุนเอาไว้ที่บ้านแล้วนะคะ ก็คือทุกกลางวันพิมตั้งมั่นไว้ว่าพิมจะกินข้าวกล่องคลีนของพิมนะคะ ตอนเย็นเราอาจจะมีหลุดบ้างเล็กน้อย ถ้าเราจะต้องออกไปกินข้างนอกเนาะ แต่ว่าเราก็จะพยายามกินอาหารคลีนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ข้อ2นะคะ คือพิมจะพยายามหาอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีพวกแบบไฟเบอร์กากใยที่ทำให้เราแบบจูดออกง่ายๆอ่ะ เพราะว่าพิมรู้สึกว่าช่วงที่พิมแบบ ถ่ายบ่อยๆ ถ่ายเป็นเวลาถ่ายสุขภาพดีอ่ะ พิมจะรู้สึกว่าหน้าท้องพิมมันจะแบนราบนะคะ แบนเรียบๆเลยนะคะ แล้วก็จะรู้สึกตัวเบาๆ เราอยากได้ feeling นั้นกลับคืนมานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะที่พิมจะทำคือพิมจะกินน้ำเยอะๆ คือพิมเคยทำคลิป challenge ดื่มน้ำเยอะๆมากๆไปแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ได้กินเยอะเท่านั้นนะ แต่ว่าเราจะพยายามกินให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ เพราะว่าช่วงที่พิมกินน้ำเยอะๆ พิมจะแบบถ่ายคล่องมากแล้วเราชอบมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกรอบหนึ่ง ก็หลังจากนี้นะคะ 3 วัน 5 วัน 7 วัน <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเราจะน้ำหนักลดไปได้แค่ไหนแล้วพุงเรามันจะลดลงไหมนะคะ ไปดูกันเลย ช่วงนี้ไปดูกันเลยบ่อยมากเลย <gasps> เดี๋ยวเรามาดู before ก่อนดีกว่า ก่อนที่กล้องเราจะแบตหมด ตอนนี้เหลือ 7% อันนี้นะคะเป็น before พุงพิมพ์ แบบที่ไม่ได้เขมวนะ <laughs> มันก็จะมีส่วนที่ยื่นๆมาบ้างนะคะ ส่วนที่ยื่นๆย้อยๆย้อยๆนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ถ่ายไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ นี่แหละค่ะที่มาของคลิปนี้ แท้ ของพิมพ์เหรอ ไม่ใช่ <laughs> ของพิมไม่อร่อย <laughs> วันนี้อร่อย
ไอ้พี่ไม่ไปเอาข้าวมา
ดีใจด้วยนะพี่พิม วันนี้ยังไม่มีเวลาคั้นน้ำเองนะคะ แต่เรากินเป็นไฟเบอร์แทนก่อนแล้วกัน อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ช่วงนี้แม่พิมพ์ กับพ่อพิมพ์กำลังอินนกมาก ในตู้เย็นคือไม่มีผลไม้เลย ไม่มีผลไม้ให้ลูกเลย มีแต่ของนก เดี๋ยวเรารออีก30 นาทีแล้วเดี๋ยวพิมจะกินข้าวเย็น พิมกินเป็นตัวนี้นะคะ ซื้อตามน้องเพลง <laughs> กินตามน้องเพลง เพลงเขาบอกว่ามาจากญี่ปุ่น วันนี้มีลูกพรุนแต่ว่า เดี๋ยวพิมจะกินนิดเดียวพอ เพราะว่ามันหวานมากๆมากๆมากๆพิมกลัวน้ำตาลทะลุนะ เวลาพิมกินอันเนี้ยแล้วพิมจะขี้นะคะ ทุกคนคือพิมโง่มาก <laughs> อันนี้โง่จริงๆ วันนี้พิมกินอาหารคลีนนะคะ เป็นข้าวไข่พะโล้ มันก็ให้ข้าวมาแล้วก็แยกน้ำกับไข่พะโล้แล้วก็เต้าหู้มาในถุงพลาสติกถุงหนึ่ง ก็คือพิมมาคิดอะไรของพิมก็ไม่รู้แบบคิดอะไรก็ไม่รู้จริงๆอ่ะ อยู่ดีพิมก็เปิดถุงอันนั้นแล้วก็เททุกอย่างลงในกล่องข้าวอ่ะ <laughs> แล้วคราวเนี้ย ตอนเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ เหมือนแบบกินข้าวต้มอ่ะ เมนูวันนี้นะคะ คือข้าวต้มไข่พะโล้ ตอนที่เอาเข้าไมโครเวฟอะยังไม่งงนะยังไม่งงก็ไม่รู้เป็นไร แต่ว่าตอนเอาออกมาเริ่มงงแล้ว <laughs> ว่าแบบทำไมเราถึงทำแบบนี้ นั่นแหละ พิมก็กินข้าวต้มไข่พะโล้ของพิมต่อไปนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ แล้วคือข้าวมันเป็นข้าวที่แบบเป็นข้าวสีอ่ะ นึกออกไหม เป็นข้าวสีม่วงดำอย่างเงี้ย พิมจำได้ว่าตอนแรกน้ำพะโล้พิมมันไม่ได้เข้มขนาดเนี้ย มันเป็นอาหารคลีน แล้วมันออกมามันก็สีเข้มๆอ่ะ พิมว่าสีข้าวมันน่าจะออกไปหรือเปล่า ไม่รู้นะ มั่ว แต่ว่ามันดูไม่น่ากินเลยอะตอนเนี้ย เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้จริงๆพิมไม่ค่อยหิวเลย เพราะว่าพิมกินไฟเบอร์ไป แต่ก็เว้นมาได้แบบครึ่งชั่วโมงแล้วอะ เราก็ต้องกินข้าวนะคะ ดีนะเนี่ย ที่มันเป็นแบบอาหารคลีน เป็นน้ำพะโล้ที่จืดที่สุดเท่าที่เคยกินมา พุงเช้าวันต่อมานะคะ มันจะมีตรงเนี้ยน้องน้อยนะเห็นไหม นิดนึงนะคะ แต่นี้เพิ่งตื่น ยังไม่ได้ถ่ายออกอะไรเลย เพิ่งไปเติมน้ำมา พิมก็จะกินน้ำให้เยอะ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  พยายามจิบทั้งวันนะคะ เราจะได้อิ่มๆ แล้วก็ไม่ต้องกินจุกกินจิก เอ้ย ตอนแรกพิมก็จะเวฟสุกี้แห้ง แต่พิมเห็นไก่แล้วมันแห้งเหลือเกิน พิมก็เลยไม่เอาเลยว่ะ โปรตีนเกษตรที่ว่ามีเป็นข้าวคลีนอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมเป็นกะเพราเจโปรตีนเกษตรที่ไม่น่าสั่งมาเลย เนี่ยเซตเนี่ยทั้งเซตพิมสั่งเป็นแบบโปรตีนเกษตรค่ะ ไม่น่าอร่อย เดี๋ยวกำลังจะไปกินข้าวแล้วนะคะ พิมสั่งขนมคลีนมานะคะ มันดู ก็ healthy แหละ ฮัลโหล ตอนนี้พิมถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนแรกพิมนึกว่าพิมอาจจะมากินโยเกิร์ต แต่ว่าพิมลืมซื้อเข้ามา <laughs> แล้วก็คิดว่าจะออกไปซื้อ แต่ว่าพี่นิวโทรมาชวนไปกินอาหารเกาหลีพอดีนะคะ ก็เลยเดี๋ยวรอนางมา ระหว่างที่รอนางมาตอนนี้ที่เรามีนะคะ ก็คือไฟเบอร์ตัวนี้อีกแล้ว เดี๋ยวพิมมากินไฟเบอร์ก่อนละกันนะ พิมขออนุญาต แห่พิมได้ถ่ายรูปลง IG ไปด้วยนะ แล้วก็มีคนถามเข้ามานะคะ ว่ามันได้ผลไหม จริงๆก็ซื้อตามน้องเพลงใช่ไหม แล้วคือคราวนี้ก่อนที่พิมจะไปซื้อตามอ่ะ พิมก็แบบไป search YouTube อะไรอย่างนี้นะคะ ไป search ดู ลดน้ำหนัก ไฟเบอร์ ดีท็อกไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยมันจะขึ้นมาอยู่ top เลยนะคะ รีวิวเยอะดี นี่พิมก็กินมาสักพักแล้วแหละ ที่ชอบอะเพราะว่ามันไม่ค่อยเหมือนตัวอื่นที่มันจะแบบทำให้เราปวดท้องมวนท้องอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่เป็นเลยนะคะ พิมเคยกินนะ <laughs> เอาจริงๆก็หลายยี่ห้ออยู่นะที่พิมเคยกินมา แล้วบางอันคือมันแบบถ่ายพร่ำเพรื่อมากอะถ่ายทั้งวันอะ ถ้าแบบใครติดตามพิมมานะคลิปลดน้ำหนัก ก่อนๆพิมก็เคยพูดไว้ว่าพิมอาจจะกินพวกไฟเบอร์บ้างนะคะ แบบเวลากินอาหารเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้าง กินบ่อยหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราถ่ายคล่องแล้วเราจะรู้สึกดีมากๆ ขี้แล้วมีความสุขอะ ขอเติมน้ำแข็งนิดนึง พิมพ์ไปซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ก็ถ้าใครอยากลองกินก็น่าจะไปหาซื้อกันได้ง่ายๆ อ๋อ แล้วพิมพ์เช็คแล้วมัน 25 แคล ได้อยู่ พิมจะบอกว่าพิมไม่ได้กินแบบนี้แล้วก็แบบไปกินบุฟเฟ่ทุกมื้อหมูกระทะปิ้งย่างอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ พิมก็กินแล้วก็พยายามกินดีๆด้วยนะคะ กินก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็พยายามกินคลีนอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปกินเกาหลี คืออะไร ที่พูดมาเยอะเนี่ยไม่มีอะไรนะคะ แค่รู้สึกว่ามันดีก็เลยแนะนำนะคะ มีเพื่อนๆถามเข้ามาใน IG ด้วยแหละ ก็เลยมาแนะนำนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาหลีร้านอาหารเกาหลีกัน จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เพราะว่าเราได้กินขนมคลีนของพิมไปแล้วด้วยแหละ มันคือไอเนี้ย Cup for Fit อะพิมบอกตรงๆว่าครั้งแรกที่พิมซื้อมา พิมรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ เพราะว่ามันแห้งๆไงก็ไม่รู้แล้วมันก็เหนียวๆติดฟันสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าพอได้กินครั้งที่สองแล้วก็มันก็อร่อยดี <laughs> เริ่มติดนะคะ ตอนนี้ก็คือติดคู่กับจันจ๋าเนี่ยทำมาจากพวกโลโอ๊ตกล้วยหอมอะไรพวกเนี้ยธัญพืชต่างๆอ่ะมันก็ช่วยทำให้เราแบบถ่ายคล่องได้อยู่แล้วนะไม่รู้เป็นสำหรับทุกคนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าพิมพ์กินอะไรพวกเนี้ยพิมพ์จะแบบคล่องมากเลยอ่ะก็ชอบนะคะ หาพวกที่มันมีธัญพืชแบะ <laughs> ธัญพืชเยอะๆไฟเบอร์เยอะๆพวกเนี้ยมันก็จะ ตอนนี้นะคะพิมก็มาอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีแถวๆบ้านพิมเอง เรามากินร้านอาหารยุ่ง เราได้กินไฟเบอร์ดับ ไขมันแป้งน้ำตาลไปแล้วนะแต่พิมก็จะกินแบบ ระวังตัวนิดนึงนะคะ ขออนุญาตไปกิน คลิปนี้แบบไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่พิมขายของมากเลย มันอร่อยมันอร่อยจริงๆทุกคนเดี๋ยวพิมแปะชื่อร้านไว้ให้ปิ๊งปิ๊ง
ไม่ได้เลย
เขินปะ
มา
หน้าด้านเนาะ พิมจะบอกว่าร้านเนี้ยแบบดีมากทุกคนคือมันมีแบบเกาหลีเกาหลีใช่ปะแล้วมันก็มีแบบหมูมีผักมีอะไรให้ จุ่มลงหม้อแล้วสุดท้ายพอมันเหลือน้ำในหม้อนิดหน่อยใช่ปะเขาจะเอาข้าวมาผัดให้เรา ปิ้งดีมาก ของพิมจะมาซื้อจานจ๋านะคะทุกคนเป็นรางวัลชีวิตรางวัลชีวิตเรายิ่งใหญ่มากเลย จานจ๋า
ซอยเต็มแก้ว
นี่นะคะเป็นจันจ๋า black and white เมื่อไหร่สปอนเซอร์จะเข้าใครที่ไปตามจันจ๋านะคะบอกเลยนะคะมาจากช่อง Pimdaopluto เขาจะได้รักพิมพ์
tie-in ขนาดนี้
ต้องได้แล้วแหละอย่าลืมนะคะบอกเลยนะคะมาจากช่อง Pimdaopluto ค่ะ <laughs> ไอจีเป็ดพิมพ์ค่ะ เที่ยงครึ่งแล้วพิมมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกำลังจะกิน <laughs> ขนมครกที่อยู่ข้างเอ๊ะมันเรียกว่าอะไรนะขนมถ้วยมากเลย กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะได้พิมกำลังจะไปกินอาหารเกาหลีอีกแล้วกินอาหารเกาหลีทุกวันเลยก่อนนะที่จะไปกินนะคะพิมก็รู้สึกว่าพิมควรจะทำท้องให้โล่งๆเตรียมน้ำเอาไว้แล้วนะคะแล้วเราก็มีไฟเบอร์ <laughs> เดี๋ยวพิมกินในรถนี่แหละก่อนที่จะไปกินข้าวเย็น ขนมปังโอลชอนถั่วขาวไส้ดาร์กช็อกโกแลตนี่เลือกนานมากๆ เมื่อกี้จ้องอยู่หน้าตู้ประมาณ 10 นาทีเลือกระหว่างดาร์กช็อกโกแลตมอคค่าหรือว่า white choc ลูกพีชดี วันนี้ที่มีเป็นผัดฉ่าทะเลคลีนน่ากินมาก วันนี้เหมือนสั่งถูกเมนู
อืม
ใช่ปะ
น่ากินมากน้องพิม
วันอื่นสั่งผิดมาตั้งนาน <laughs> ผิดมาทั้งคอร์สเลย
และนี่นะคะก็เป็น 7 วัน <laughs> น่าดูว่าง่วงไหมเพิ่งตื่นนี่ก็เป็น 7 วันนะคะ หลังจากที่เราได้พยายามลดพุงของเราผลจะเป็นยังไงบ้างพิมจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยและนี่นะคะก็คือน้ำหนักของพิม ต่อไปนะคะก็น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากจะเห็นพุงน้อยของพิมนั่นเองว่ามันจะยังอยู่ไหมยังจะหายไปไหมนะคะและไปดูรูปกันเลย แล้วแบบเขมวนิดนึงนะ <laughs> พิมรู้สึกว่าพิมพอใจมากๆเลยนะคะไม่ได้ทรมานขนาดนั้นสิ่งที่พิมทำนะคะก็คืออย่างที่บอกไปว่าพิมพยายามกินคลีนหลายๆคนอาจจะเห็นว่าแบบพิมมีไปกินข้าวข้างนอกบ่อยหน่อยพิมมาพยายามจะ balance แต่ละวันว่าถ้าวันไหนเรารู้ตัวว่าตอนเย็นอะเพื่อนจะชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยพิมพยายามจะ balance วันนั้นให้กินจุกกินจิกน้อยลงกินขนมน้อยลงนะมื้อกลางวันเราก็กินคลีนอยู่แล้วใช่ปะและยิ่งพิมแบบกินข้าวมื้อหลักๆเลยอะก็คือวันละ2มื้อเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามถัวๆกันให้แคลมันเท่าๆกันในแต่ละวันสิ่งที่พิมถ่ายไปอะคือพิมไม่ได้กินหมดอันนั้นนะคะถ้าไปกินข้างนอกจริงๆอะทริคของพิมก็คือพยายามจะกินผักเยอะๆกินเนื้อสัตว์ที่ไม่มีมันไม่มีหนังไม่กินของทอดแล้วก็พิมไม่กินน้ำหวานเด็ดขาดเลยนะคะกินน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยระหว่างวันถ้าพิมหิวจริงๆนะคะพิมก็จะกินพวกตัวช่วยทำให้ โยเกิร์ตลูกพรุนพวกธัญพืชต่างๆพอถ่ายคล่องแล้วเราก็ตัวเบาๆถ้าแบบอยากกินขนมมากๆพิมจะกินไปขนมคลีนแทนนะอย่างที่พิมได้ถ่ายไว้ครั้งละ 3-4 คำพิมก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็กินต่อแบบติดนิสัยชอบชิมอ่ะเป็นการยืดเวลาขนมของเราชิ้นหนึ่งให้เรากินได้นานๆนะคะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละตั้งนานแล้วแหละที่พิมพ์บอกว่าพิมจะกินไฟเบอร์ใช่ป่ะเหมือนพอเราเป็นคนขับถ่ายไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่ไม่ค่อย สม่ำเสมอเท่าไหร่อะ <laughs> พิมก็เลยต้องหาตัวช่วยนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะไฟเบอร์ที่พิมกินไปแล้วก็อยู่ในคลิปด้วยนะ เป็นสูตรใหม่ Glutamax Vida Collagen Q10 นะคะเผื่อใครจะไปซื้อตามนะคะ ชอบตัวนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยปวดท้องเท่าไหร่นะ ใครที่ตามหาความแบบถ่ายคล่องตัวเบาๆ แต่ว่าไม่ได้ปวดท้องถ่ายทั้งวันอย่างนั้นนะคะพิมก็แนะนำตัวนี้มากๆเลยนะอ๋ออีกอย่างนึงที่พิมทำนะคะ ก็คือพิมพยายามจะกินน้ำเยอะๆแต่เราอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนเรากินน้ำทุกครั้งไว้ในคลิปนี้นะ เพราะว่าพิมเคยทำคลิปกินน้ำแยกไปแล้วนะคะ ไปดูได้เลย พยายามจะกินน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้กินจุกกินจิกน้อยลง อ๋อ แล้วพอพิมพ์ไปดูแบบรีวิวต่างๆ ที่คนรีวิวไฟเบอร์ตัวนี้มา เขาบอกด้วยนะคะว่าถ้าเรากินน้ำเยอะๆ มันจะคล้ายๆเหมือนแบบเม็ดแมงลักอย่างเงี้ยที่มันจะทำให้เราอิ่มได้นานขึ้นนะ นอกจากความแบบพุงจะหายไปนะ ได้หน้าท้องแบนเรียบๆนะ อีกอย่างหนึ่งที่พิมรู้สึกได้นะคะ ก็คือหน้าพิมคิดว่าหน้าพิมอะดูใสขึ้นเยอะมากๆเลยนะ สิวนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> เมนพิมกำลังจะมา นั่นแหละ แต่ว่าในส่วนอื่นๆอะพิมรู้สึกว่าโดยรวมๆอะพอส่องกระจกทุกวันแต่งหน้าทุกวันอะเรารู้สึกว่าเราหน้าใสขึ้น เหมือนน่าจะขับสารพิษออกไปหน้าดูผ่องๆขึ้นนะคะ เพราะว่ากินน้ำเยอะด้วยแหละ แล้วก็น่าจะเป็นเพราะไฟเบอร์ด้วยนะคะ เนี่ย และนี่นะคะก็เป็น challenge ลดพุงของพิมพ์นะ ให้พิมพ์ทำอะไรแบบนี้อีก อยากให้มาแชร์มาทำ challenge อะไรแบบนี้อีกนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกพิมพ์ด้านล่างได้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ พิมพ์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์หน่อยนะคะ บาย ใครที่ลดน้ำหนักลดพุงอยู่สู้ๆนะทุกคน